ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดียามเช้าค่ะ วันนี้คุณแม่ของเราไม่ได้อยู่ในป่านะคะวันนี้อยู่แปลงหญ้าของลูกสาวน้องอรไทยวันนี้จะมาปลูกหญ้าเนาะ นี่ค่ะแปลงหญ้า มาดูคุณแม่สายโยกของเรา โยกทั้งวันโยกทั้งคืนค่ะ เมื่อคืน ผูกทิ้งไว้นี่ค่ะ แปลงหญ้าดูเล่น เล่นกิ่งไม้ค่ะ หักไปหลายท่อนคุณแม่ของเรา โยกทั้งวันโยกทั้งคืน ตั้งฉายาให้ใหม่แล้วค่ะ แม่เพชรสายโยกค่ะ ไม่รู้เหนื่อยไม่เหนื่อยไม่รู้เหมือนกันค่ะโยกไปอย่างนี้แหละค่ะ เอาดูแม่เพชรโยกไปก่อนค่ะ วันนี้สงสัยอากาศจะร้อนเหมือนเดิมค่ะ เพราะว่าร้อนตั้งแต่เช้าเลยค่ะ วันนี้ นี่ค่ะฉันจะญาติจะยานของช้างบางเชือกก็ไม่โยกค่ะบางเชือกก็ยืนนิ่งค่ะ บางเชือกก็เอาอย่างนี้แหละค่ะ ทั้งวันทั้งคืนไม่รู้เหนื่อยไม่เหนื่อยก็ไม่รู้เหมือนกัน ไม่หยุดค่ะ กินอาหารก็ไม่หยุดจะโยกไปอย่างนี้แหละค่ะ โยกทั้งตัวเลยค่ะนี่ ตัวสั่นหมดเลยโยกแต่ละที ค่ะช่องพังเพชรมณีค่ะวันนี้มาดู แม่สายโยกของเรา โยกทั้งตัว วันนี้น้ำไม่ไหลมา2 วันแล้วค่ะคุณแม่ของเรา ตั้งแต่เมื่อวานน้ำก็ไม่ไหลค่ะ วันนี้ตอนเช้าไม่รู้จะไปกินไหนกิน ไปขอน้ำ บ้านไหนเนาะกินนี่ น้ำไม่ไหลค่ะ แดดเพิ่งจะออกค่ะ โยกทั้งตัวเลยค่ะ ดูค่ะ ตอนกลางคืนสงสัยมียุง สงสัยจะมียุงโอ้ มาแล้ว เห็นเพื่อนซีมาแล้ว พี่นิ่ม เห็นเพื่อนซีมาทักทายกันเลย นี่ค่ะเจ้าหมีมาด้วยกัน เห็นพ่อควานมาหาร้องใส่เลยค่ะ เดินไปใส่เลยค่ะพ่อควาน นี่ค่ะเพื่อนซีของ แม่เพชร ไปมาก็ไปด้วยกันวันนี้พ่อควานจะเอาไปกินน้ำ ไปขอน้ำเขากินเนาะน้ำไม่ไหลมา2 วันแล้วค่ะ แม่ควานพ่อควานยังไม่มีน้ำจะอาบเลย โยกหาเจ้าของ เห็นเจ้าของมาถ้าไม่เห็นก็ ไม่เท่าไหร่ค่ะ ถ้าเห็นนี่เอาการเลย ยิ่งโยกใหญ่เลย ดิ้นใหญ่เลย มือที่ยกขึ้น ดมกลิ่นหาเจ้าของค่ะ ไอตัวนี้ก็เหมือนกันเจ้าของหายไม่ได้เลยนี่วิ่งหา มาหากันอีกแล้ว ไม่กลัวกันเลย ยังไม่ได้กินข้าวนะสองตัวนี่ แม่ควานยังไม่ได้กลับบ้านค่ะ ไอตัวนี้ก็ พี่หมีแต่เจ้าหมีไปแล้ว ลองหาเจ้าของแล้วยังไม่เห็นเจ้าของหมา กับช้างก็เหมือนกันไม่เห็นเจ้าของก็ร้องหา เจ้าสองตัวนะ ค่ะช่องพังเพชรมณีค่ะวันนี้เนาะมาดูแม่เพชรสายโยกของเราโยกทั้งตัวเลย ดูนอนเฝ้ากันไอตัวหนึ่งไปไหนเนาะ ไปหาไอ อะไรแย่ ไอเจ้านั้นไปหาแต่แย่แหละ ไปหารูแย่ ไอเจ้านี้ ไม่ชอบ ขุดแย่ ไอตัวลายๆเนี่ยชอบขุดแย้ ถ้าเห็นไม่เหลือนะแย้นะ มีสามตายทั้งสามเลยแย้ ไม่เห็นเจ้าของเดินออกนี้มาแล้ว ไม่เห็นเจ้าของ ถ้าเห็นเจ้าของแล้วเอาการเลย คุณแม่ของเรา ได้ยินเจ้าของเดินมาแล้ว ฟังอยู่ค่ะ ฟังอยู่ เห็นละหันปั๊บเลยเนี่ย นู่นดูค่ะ เห็นรูแย้แล้วเอาการแล้วค่ะ ควัดกันใหญ่แล้วเขี่ยควัด มองหาแล้วไอ้เจ้านั้น ไอ้เจ้านี้ เฉยค่ะ นอนเฉย คุณแม่ของเรา วันนี้ได้กินขนุน สุกลูกหนึ่งค่ะ เอาขนุนมาให้กิน บักมี่บักมี่ค่ะภาษาอีสานภาษาไทยเรียกขนุนค่ะ ภาษาอีสานเรียกบักมี่แม่ยายสี บ่มักบักมี่ หอม ชอบเหมือนกันค่ะ เพราะมันมีกลิ่นหอมเนาะขนุน เอาอีกแล้ว เจอตัวแย้ไหม สงสัยจะเจอเอาใหญ่แล้วค่ะ เอาการเลยเจ้านิ่ม ไม่ดูเจ้าไม่ดูพี่หมีเลยนี่นอนเฉย เพราะว่าไม่ใช่ป่าไม่มีไก่ป่าค่ะ ถ้ามีแล้วก็จะช่วงเช้าเนาะ ต้องมีขันบ้าง เป็นแปลงหญ้าเนาะ แม่นี่แหละค่ะ ถ้าเจ้าของมามีอาหารให้กิน ก็หยุดโยกค่ะ ถ้าไม่มีอาหารมาโยกเหมือนเดิมค่ะ แม่สายโยกของเรา โยกทั้งตัว นิ่งแล้วค่ะ หาอะไรกินอีกแล้ว ไม่มีไม่มีหมดแล้วคุณแม่ แม่เพชรหมดแล้ว ค่ะสวัสดีค่ะ คลิปหน้าค่อยดูกันใหม่นะคะ คลิปนี้ก็จบไว้แค่นี้ค่ะ ฝากกดแชร์กดไลค์ให้เราด้วยนะคะ สับตะไคร้กดกระดิ่งให้เราค่ะ ช่องของเราเพิ่งซับยังน้อยค่ะ ก็สวัสดีค่ะ